สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือ สสส ร่วมกับธนาคารจิตอาสาและภาคีเครือข่าย สุขภาวะทางปัญญา เปิดตัวแคมเปญทุกปัญหาดีขึ้นได้ด้วยการฟัง นายแพทย์พงเทพวงศ์วัชรไพบูลย์ผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือ สสส กล่าวว่า สสส สานพลังภาคีเครือข่ายสุขภาวะทางปัญญากำหนดให้เดือนพฤศจิกายนของทุกปี เป็นเดือนแห่งการฟังแห่งชาติ เกิดขึ้นครั้งแรกของประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา เพื่อกระตุ้นให้คนในสังคม ได้เห็นถึงความสำคัญของการรับฟัง ซึ่งเป็นพื้นฐานในการสร้างความสัมพันธ์ต่อกันโดยมีพื้นที่การรับฟังเกิดขึ้นทั้งหมด เก้าสิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศ ซึ่งมีประชาชนเข้ารับบริการรับฟังกับจิตอาสา สองพันสองร้อยเก้าสิบแปด คน เข้าถึงสื่อการเรียนรู้สร้างทักษะการฟัง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน จากความสำเร็จที่เกิดขึ้น และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สสส จึงเดินหน้าจัดต่อเนื่องเป็นปีที่สอง กับแนวคิด ทุกปัญหาดีขึ้นได้ด้วยการฟัง และร่วมกับธนาคารจิตอาสา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จัดทำผลสำรวจ ความเหงาสำหรับบริบทของสังคมไทย ในกลุ่มประชาชนอายุ สิบแปดถึงเจ็ดสิบห้า ปีครั้งแรกของไทย ซึ่งผลสำรวจพบว่าคนไทยมีความเหงาสูงสุดถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ โดยแยกความเหงามากที่สุด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ความเหงาปานกลาง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาเหตุจากการขาดกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์เชื่อมโยงทั้งทางจิตใจและสังคม กลุ่มที่มีความเสี่ยงเหงามากที่สุด คือคนที่พักอาศัยอยู่ตามลำพัง คนที่พักอาศัยในเขตเมือง และคนที่มีปัญหาสุขภาพ เมื่อวิเคราะห์ตามกลุ่มอาชีพพบว่าพนักงานออฟฟิศมีความเหงาสูงที่สุด
ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็คือว่าวันนี้เนี่ยนะครับเป็นวันที่สำคัญที่เครือข่ายสุขภาวะทางปัญญานะครับหรือ Spiritual Health เนี่ยคิดว่าอยากจะให้เดือนพฤศจิกายนนะครับของทุกปีเป็นเดือนแห่งการรับฟังแห่งชาตินะครับในการที่อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนในสังคมเนี่ยมารับฟังคนใกล้ชิดกันมากขึ้นโดยที่เราพบว่าการรับฟังเนี่ยนะครับสามารถจะช่วยเยียวยาปัญหาต่างๆของคนรอบข้างได้เพราะว่าการรับฟังเป็นการที่สามารถที่จะบอกว่าเราให้เกียรติเราเห็นคุณค่าของคนที่อยู่ตรงหน้านะครับซึ่งจะช่วยให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาโดดเดี่ยว เขาอ้างว้างเขาเหงา นะครับมันจะได้รับการรับฟัง นะครับ ซึ่งมีข้อมูลนะครับจากการวิจัยนะครับที่พบว่าทางมหาวิทยาลัยจุฬาเนี่ยก็ได้มีข้อมูลนะครับที่ศึกษาโดยอาจารย์สมบุญเนี่ยว่า คนไทยเนี่ยนะครับมีความเหงาถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ โดยแบ่งเป็นเหงามาก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหงาปานกลาง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้นะครับบอกเลยว่าความเหงาเนี้ยไม่ได้เลือกเพศ ไม่ได้เลือกการศึกษา ไม่ได้เลือกอายุนะครับ ทุกเพศทุกวัยเหงาได้หมดเลยครับ แล้วก็ความเหงาที่น่ากลัวคือความเหงา ในท่ามกลางผู้คนครับ เพราะว่าความเหงานั้นเนี่ยเกิดจากการที่ว่ารู้สึกว่า เราไม่สามารถที่จะเชื่อมโยงกับสังคมได้ครับผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ หมายความว่าเราต้องฝึกทักษะหลายอย่าง การใช้ชีวิตของคนเนี่ยนะครับ ให้คนรอบข้างมีความสุขเนี่ยมันมีหลายทักษะครับ แต่อยากให้เริ่มด้วยทักษะการรับฟังครับ เพราะเป็นทักษะของการให้เกียรติ การที่เห็นคุณค่าของคนรอบข้าง เพราะว่าการไม่รับฟังเนี่ยคือการบอกว่าคุณไม่ดีพอ ไม่เก่งพอ ไม่เจ๋งพอ ฉันไม่อยากฟังคุณ แต่พอเริ่มรับฟังแล้วนะครับ ทุกๆอย่างก็จะเริ่มดีขึ้นครับ และยังต้องมีทักษะอีกหลายอย่างครับ ทักษะในการอยู่กับคนรอบข้าง ทักษะการควบคุมอารมณ์ ทักษะการที่จะรับรู้ถึงสภาพจิตใจเขา และถ้าเราสามารถช่วยเขาได้ มีทักษะของการเป็น coaching ทักษะ counseling ครับ การรับฟังและการตั้งคำถามอย่างเหมาะสมนะครับ ทักษะของการเป็น mentoring ก็คือสามารถที่จะ ให้กำลังใจให้คำชี้นำแก่เขาได้นะครับ มีทักษะอีกหลายอย่างครับ ที่ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเราได้เรียนรู้มากขึ้นนะครับ จะทำให้สังคมเชื่อมโยงกันมากขึ้น Social Connection นะครับ ก็ดีขึ้นก็จะทำให้ความเหงาในสังคมไทยมากขึ้นครับ อยากให้เริ่มจากเดือนแห่งการรับฟังนี้ก่อนเลยครับ
ทั้งนี้ปัญหาความเหงานับเป็นสาเหตุที่นำไปสู่ปัญหาทางสุขภาพใจเช่น โรคซึมเศร้า ภาวะวิตกกังวล และความเครียดสะสม กระทบโดยตรงต่อสุขภาพ ซึ่งในเดือนแห่งการฟังแห่งชาติครั้งนี้ สสส.ส่งเสริมให้ประชาชนมีศักยภาพ และสามารถในการบริหารจัดการความรู้สึกเหงา ผ่านการเรียนรู้ทักษะการฟังด้วยตนเอง รวมถึงสนับสนุนให้ทุกองค์กร ร่วมสร้างพื้นที่รับฟังเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของคนในสังคม พร้อมกับเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนให้เกิดสังคมสุขภาวะที่เกื้อกูลกัน